อ่ะมาดูกันต่อนะโจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องของเลขยกกำลังแต่โอ้โหข้อนี้มันจะดูวุ่นวายนิดนึงเพราะมันเป็นเลขยกกำลังที่มันบวกลบกันด้วย แล้วก็ยังมีหารอีกแล้วก็ยังมีติด square root อีกโอ้โหข้อนี้ดูค่อนข้างมันจะวุ่นวายหน่อยนะดูมันค่อนข้างจะวุ่นวายหน่อยเรามาช่วยกันดูว่าข้อนี้ทำอย่างไรดีนะข้อนี้ให้เด็กๆสังเกตดูก่อนว่านะ1นะ1 2ตัวนี้บวกลบกันให้บวกกันแล้วก้อนนี้กับก้อนนี้หารกันแล้วอยู่ภายในรากที่เท่าไหร่ด้วยนะมันเขียนน้อยๆเนาะรากที่ x นะตัวเนี้ยรากที่ x ข้อนี้เวลาเจอลักษณะข้อนี้นะเด็กๆจำเอาไว้ นะ ห้ามเอาไอ้ตัว x ที่เป็นค่ารากเนี่ยเราบอกเอ้ยเราใช้คุณสมบัติข้อไหนนะมันจะมีคุณสมบัติข้อหนึ่งที่เด็กๆจะนึกถึงเนาะเวลามันเป็นรากแบบนี้คุณสมบัติของมันก็คือรากที่ n ของ a ยกกำลัง m เนี่ยมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m ส่วนด้วย n ใช่ไหมเด็กๆจะนึกถึงข้อนี้ใช่ไหมถูกต้องเด็กๆต้องนึกถึงข้อนี้แต่สิ่งที่เด็กๆต้องระวังคืออะไรนะสิ่งที่เด็กๆต้องระวังคืออะไร2ตัวนี้มันบวกกันอยู่เพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวครูเขียนให้นะ a ยกกำลัง m คูณกับให้บวกกับ a ยกกำลัง n นะสมมุติมันเป็นรากที่ a เฮ้ยรากที่ b ก็แล้วกันนะมันจะไม่สามารถกระจายยกกำลังลงไปได้นะไม่สามารถเปลี่ยนเลขยกกำลังตัวนี้ใส่แบบข้างบนได้นะเด็กๆเข้าใจไหมห้ามเด็ดขาดนะห้ามเด็ดขาดเพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าอุตริธรรมนะเข้าใจป่ะอย่าอุตริธรรมอย่าสร้างทฤษฎีเองห้ามทำเด็ดขาดนี่เครื่องหมายไม่เท่ากับแสดงว่าใช้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กๆจะต้องทำนะสิ่งที่เด็กๆจะต้องทำคือเราจะต้องใช้วิธีอะไรเด็กๆข้อนี้นะเราจะใช้วิธีการถ้ามันบวกลบเลขยกกำลังเด็กๆจำไว้เลยนะมันมีวิธีหนึ่งคือการดึงตัวร่วมนะดึงตัวร่วมดึงตัวร่วมอะไรนะดึงตัวร่วมอะไรเรามาดูกันนะ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูอย่างช้าๆนิดนึงนะเดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะจากไอ้ตัว3ยกกำลัง 3x บวกด้วย1เนี่ยนะแล้วก็บวกด้วย3ยกกำลัง 2x บวกด้วย1ให้เด็กๆดูนิดนึงนะอันนี้เดี๋ยวครูจะแจกแจงให้ฟังก่อนนะเดี๋ยวเด็กๆงงนะไอ้ตัว3ยกกำลัง 3x บวก1เนี่ยเราสามารถที่จะแยกตัวนี้ได้นะไอ้ตัว3กำลัง 3x มันก็คือ3ยกกำลัง x บวกด้วย 2x แล้วก็บวกด้วย1ทำเพื่ออะไรเดี๋ยวนะตรงนี้ครูเขียนไปก่อนนะสิ่งที่เราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อให้ตัวเนี้ยนะมันมีก้อนๆเนี้ยเหมือนกับเขา นี่มีก้อนนี้เหมือนกับเขานะแล้วยังไงต่อละเด็กๆนะจะสังเกตว่าตรงนี้มันอยู่ในรูปเลขยกกำลังสองตัวบวกกันเนี่ยเราสามารถโอ้ครูพูดไวๆเนาะเด็กๆดูคุณสมบัติข้อนี้นะเดี๋ยวครูจะย้อนให้ดูนิดนึงนะตรงนี้ คุณสมบัติ a ยกกำลัง m คูณด้วย a ยกกำลัง เด็กจำไว้นิดหนึ่งว่ามันคืออะไรนะเด็กๆรู้แล้ว a ยกกำลัง m บวก n ใช่ปะนะอย่างเงี้ยเด็กๆรู้แล้วแต่ให้เด็กๆจำไว้อย่างหนึ่งนะมันมีเทคนิคการประยุกต์คืออะไรถ้าเกิดเด็กๆเห็นแบบนี้นะเป็น a ยกกำลัง m บวก n เด็กๆสามารถคิดย้อนกลับไปเป็น2ตัวคูณกันแล้วยกกำลังแยกกัน เด็กๆพอเข้าใจป่ะตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรเพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้ตัวนี้นะเราจะคิดเหมือนตัวนี้เหมือนเป็น m แล้วก็ไอ้ก้อนนี้เหมือนเป็น n เราสามารถเขียนเป็น3ยกกำลัง x คูณกับ3ยกกำลัง 2x บวก1ได้เลยนี่นะเราจะเอามาใช้ตรงนี้เด็กๆนะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราได้อะไรตรงนี้ก็คือตัวหลังก็คือ3ยกกำลัง 2x บวก1เด็กๆจะเห็นว่านะเมื่อเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมี ตัวนี้ กับตัวนี้ที่เหมือนกันเห็นไหมเด็กๆนะเมื่อมันเหมือนกันแล้วนะเมื่อมันเหมือนกันแล้วปุ๊บเราจะใช้วิธีการแจกแจงดึงตัวร่วมออกมานะก็คือเราดึง3ยกกำลัง 2x บวก1ออกมานะเพราะฉะนั้นเมื่อดึงตัวนี้เสร็จปุ๊บข้างในเหลืออะไรสังเกตดูตอนแรกไอ้ตัวหน้าเกิดจากก้อนนี้กับก้อนนี้คูณกันใช่ไหมเมื่อเราดึงก้อนนี้ออกมาปุ๊บตัวที่เหลือเหลือ3ยกกำลัง x อ่ะดันขึ้นไปนิดนึงเดี๋ยวมองไม่เห็นนะดันขึ้นไปนิดนึงเดี๋ยวมองไม่เห็นตรงนี้ก็จะเหลือเป็นตัวหน้าจะเหลือ3กำลัง x โอเคไหม หมดละเจอเครื่องหมายบวกใส่เครื่องหมายบวกตัวหลังอ่ะเด็กๆดูนะสังเกตดูตรงนี้เราดึงตัวร่วมไปหมดแล้วนะเมื่อเราดึงตัวร่วมไปหมดแล้วเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่ามันเป็นศูนย์ใช่ไหมแปลว่าเราไม่ต้องใส่แล้วใช่ไหมไม่ใช่นะเด็กๆนะเด็กๆต้องระวังตรงนี้เลยให้เด็กๆจำไว้ว่าถ้าเป็นลักษณะของการดึงตัวร่วมแล้วตัวร่วมมันหมดแล้วนะไม่มีตัวร่วมเนี่ยเราดึงไปเรียบร้อยแล้ว3กำลัง 2x บวก1อ่ะเฮ้ยแล้วข้างหลังจะใส่อะไรเด็กๆจำไว้เลยไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนมันคูณ1อยู่ เข้าใจป่ะนะหนึ่งตัวนี้มีความหมายเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่1ตรงนี้นะมันกลายเป็นไม่ถ้าเกิดเราไม่ใส่คือไม่มีเนี่ยเรากลายตรงนี้เป็นศูนย์ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเทอมนี้มันหายไปเลยนะ เข้าใจป่ะนะเพราะฉะนั้นเวลาดึงตัวร่วมแล้วมันหมดเด็กๆจำไว้เลยมันต้องเหลืออะไรต้องเหลือ1เสมอโอเคไหมนะตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญสำหรับข้อข้อนี้เลยนะเด็กๆนะเป็นประเด็นสำคัญสำหรับข้อข้อนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นนะเด็กๆจำนะเมื่อเด็กๆรู้ละนะสมมุติว่าเด็กๆเฮ้ยโอเคละผมเข้าใจละผมจะไม่ลืมเรามาดูอีกตัวหนึ่งที่เป็นส่วนนะเดี๋ยวครูจะทำให้ดูช้าๆเอ้ยไม่ช้าแล้วค่ะนี่ต้องเร็วนิดนึงละดูอีกตัวหนึ่งนี่ตัวนี้3กำลัง 2n บวก1บวกกับ n เฮ้ย3กำลัง 2x 3กำลัง x บวก1ทำเหมือนกันเลยนะอีกตัวหนึ่งนะเรามาทำเหมือนกันเลย 3ยกกำลัง 2x บวก กับ3ยกกำลังบวก1เราคิดเหมือนกันเลยนะคิดเหมือนกันคืออะไรก็กลายเป็น3กำลัง x บวกด้วย x บวก1อย่างนี้ใช่ไหมบวกกับ3ยกกำลัง x บวก1แล้วเราก็ดึงตัวร่วมเหมือนกันเลยนะมันก็เขียนให้ดูก่อนนิดนึงก็ได้นะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆงงนะแยกกันแบบนี้ นะ แล้วก็ดึงตัวร่วมละนะครูไว้เพราะว่าเดี๋ยวบรรทัดไม่พอนะเดี๋ยวบรรทัดไม่พอตรงนี้เราก็ดึงตัวร่วม3กำลัง x บวก1ออกมาแล้วข้างในเหลืออะไรเหลือ3กำลัง x อย่าลืมข้างหลังเหลือดึงตัวร่วมหมดแล้วต้อง1เสมอโอเคไหมนะโอเคนะ2ตัวเนี้ยสำคัญเดี๋ยวให้เด็กๆจดตรงนี้นิดนึงก่อนนะให้เด็กๆจดตรงนี้นิดนึงก่อนเดี๋ยวครูดันให้อ่ะจดตรงนี้ตรงนี้สำคัญนะตรงนี้สำคัญนะให้เด็กๆจดนิดนึงเร็ว ครูพูดไวนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะมันมีเนื้อหาเยอะนะยังมีโจทย์ตั้งเยอะนี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยครั้งที่ 1 2 3 4 5แล้วนะเราเพิ่งไปได้แค่50ข้อเองนะ เฉลี่ยครั้งละ10ข้อเองถือว่าน้อยนะถือว่าน้อยแต่ว่ามันจำเป็นนะครูเร็วมากเดี๋ยวเด็กๆตามไม่ทันแต่จริงๆแล้วถ้าเด็กๆตามไม่ทันครูบอกเด็กๆอย่างหนึ่งนะเด็กๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะอย่าลืมนะตรงนี้สำคัญของการเรียนออนไลน์นะตรงไหนฟังไม่ทันย้อนกลับไปดูนะตรงไหนฟังไม่ทันย้อนกลับไปดูโอเคไหม นะโอเคนะอ่ะสมมุติได้เรียบร้อยปุ๊บนะเราย้อนกลับไปดูโจทย์แล้วเราเอามาแปะใส่ เพราะฉะนั้นจากโจทย์นี้เห็นไหมเห็นโจทย์ไหมนะโจทย์ก็คือ2ตัวนี้มันหารกันนะเดี๋ยวเอามาเขียนนะเพราะฉะนั้นจะได้ว่านะครูใส่เลยนะครูไม่ย้อนโจทย์แล้วนะครูใส่เลยนะอ่ะขึ้นไปดูกันนะ มันก็จะได้เป็นอะไรมันก็จะได้เป็นรากที่ x ของตัวบนคืออะไรตัวบนคือ3กำลัง2 2x บวก1คูณกับ3กำลัง x บวกด้วย1ส่วนอะไรตัวล่างตัวล่างคืออะไรคือ3กำลัง x บวก1คูณกับอะไรคูณกับ3กำลัง x แล้วก็บวกด้วย1อย่างนี้คนละตัวกันนะนี่ เพราะฉะนั้นเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเด็กๆจะเห็นว่าไอ้ตัวนี้เป็นก้อน2ก้อนคูณกันข้างล่างก็เป็นก้อน2ก้อนคูณกันไอ้ตัวนี้ตัดได้เห็นไหมตัวนี้ตัดได้เลยนะเพราะมันเป็นก้อนเหมือนกันนะไม่ใช่เอา3กำลัง x ตัด3กำลัง x อย่างนี้ไม่ได้นี่คือ3กำลัง x บวก1กับ3กำลัง x บวก1อย่างนี้ถึงจะตัดได้โอเคไหมเมื่อตัดได้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะเหลืออะไรตรงนี้เหลือเป็น3กำลัง 2x บวก1ส่วนด้วย3กำลัง x บวก1มันหารกันฐานเหมือนกันหารกันนะมันยังอยู่ในรากที่ x อยู่แต่ฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขยกกำลังไปลบกันทำยังไงเด็กๆทำอย่างนี้เลย ย้ายขึ้นไป อันนี้ข้างบนเหมือนเดิม แล้วเราก็ย้ายขึ้นไปจากบวกย้ายขึ้นไปเป็นลบ เปลี่ยนเครื่องหมายไปตรงข้ามให้หมดเลยเด็กๆปื๊ดอย่างนี้เลยนะ เปลี่ยนเครื่องหมายไปตรงข้ามฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขยกกำลังไปลบกัน เทคนิคคือเอาเลขยกกำลังที่เราย้ายขึ้นไปลบเนี่ยเปลี่ยนเครื่องหมายไปตรงข้ามให้หมด เหลืออะไรเด็กๆนะเหลืออะไรอ่ะขึ้นไปดูต่อ เหลืออะไรก็เป็นรากที่ x ของอะไรเอ่ยนี่ก็จะกลายเป็น 2x ลบ x เหลือ 1x 1ลบ1หายเหลือเป็น 3กำลัง x ตึ๊ดๆนะเหลือเป็น 3กำลัง x นะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็จะได้อะไรนะคราวนี้เราใช้อะไรละ ใช้ทฤษฎีข้อนี้ได้ละ นี่รากที่ n ของ a ยกกำลัง m เนี่ยเอาเลขยกเอ้ยเอาค่าของรากไปเป็นตัวหารของเลขยกกำลังได้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราจะได้อะไรเด็กๆนะเราก็จะได้เป็น 3 ยกกำลัง x ส่วน x x ส่วน x ก็คือ1นะก็กลายเป็น 3 ยกกำลัง 1คำตอบข้อนี้ก็คือเลขอะไร เลข3 only นะเลข3 only นะสำหรับข้อนี้นะข้อนี้ยากนิดนึงนะเด็กๆดูเอาไว้เลยนะค่อยๆดูตรงไหนตามไม่ทันครูแนะนำให้ย้อนกลับไปนะ choice มีเปล่าเดี๋ยวขึ้นไปดูนิดนึง choice มีนะ choice มีนะ choice ที่2นะ choice ที่2อ่ะให้เด็กๆจดนิดนึงนะคนไหนจดไม่ทันก็จดก่อนนะถ้าใครจดไม่ทันจริงๆแล้วครูปริ้นแผ่นปิ้นกระดาษไปแล้วเราจดไม่ทันอย่าลืมย้อนกลับไปดูนะย้อนกลับไปดูนะครูพูดซะน้ำไหลไฟแลบเลยนะน้ำไหลไฟแลบเลยนะโอเคอ่ะให้เด็กๆจดก่อนให้เด็กๆจดก่อน